เดี๋ยวเขาสิจูดแล้วจะฟังเมื่อ
ตำรวจจูดไปเที่ยงเรา
ล่างๆห่วงไฟครับ
มากินน้ำหนักเร็ว
ยังเนาะอาจารย์เนาะ
อุปกรณ์ เพราะว่าที่สิจูดซองบังเลยเห็นหางซองหางน่ะ
มันจะไป ใส่บุ
บวนเต็มๆเลย
อันนี้จะเส้นหน่อย
44
ๆโอ้ยแบบยาว
เอามันกับบ่ทันตกมันกำลังอารมณ์มาก
เอาละครับ
เทพาเตียบเฮา
จักแล้ว
หน้ารถหน้ารถ หน้ารถมอไซค์150เจ้าก็สั่งมาว่า สั่งต่อได้เด้อบางละ220
อย่า
หน้ารถมอไซค์นั่น กินพลอยนี่ว่าหน้ารถมอไซค์ ใส่เอาแสดงว่ามาตอนนี้บ่
เบิ่งขั้นตอนงานเฮ็ดต่อ
มันมาหอตีหนึ่งตีสองตีสามเหมือน
ลังโตกับคันตีสามลังโตกับคันหุ่นแจงเลย
เหงาปานนั้นบ่
กูดักเลย สายไฟบ่มี
นะครับถ่ายเบิ่งตอนจูเลยครับ
บ่ร้ายดอกพี่น้องเอ้ย
เอาเท่าไหร่
เอาทำพ้นตกนี่แหละ
ไฟเลยนกปากห้าง ไฟมันจางมาจากนกปากห้างสุดอก เหยียบเขาบ่เราสัตว์บอกห้อยกินเหยียบเขาบ่เรา
220
แต่ว่ามัน220ครับ
220ส่งพร้อมส่งแม่นบ่
ของส่งของส่ง
ไปสั่งไปอยากสั่งสั่งได้เลยครับ มีทอได้ไหม
โอ้ยอาจจะพอเขาหุ่นนี่นะครับ
ไอ้โทหุ่น
ยาวใหญ่ได้เถาะตกหัวรัฐบาลเพิ่น
ก็หากระทั่งเลย
ทางไหนคือกัน แต่ว่าที่นี่มองจูดบ่
เดี๋ยวที่นี่ของจุดบ่คู่มือนี่ มาเลยพูดเรื่องจัดให้
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ติดต่อให้นะครับ ถ่ายเบิ่งตอนจูดแล้วครับ
ลินของราคาแพงกู
เตรียมจูดแล้วครับขึ้นข้างแล้ว
ของราคาแพงกูเด้อบัง
จักบาท
150
50
โอ้ย203
นี่นะครับ
คืออยู่ใต้มองเหลี่ยมเลยวะคือที่เนี่ยเห็น
ย้อนแสงมือเนี่ยอยู่ คือก็บ่หันยังไงไหม
มันเป็นไหน
พี่เลี้ยงยังแม่นเพียน
ไฟไหลมาผีเลย
แม่นอยู่
เหลี่ยมคือเก่าเขาจูดไปผีของไฟไหลมาหาเฮาเลย ว่าเขาจูดใส่ลมเอาไฟไหลกลับมาหาเฮาน่ะ
อืม
เอาเนี่ยเบิ่งตอนมา กำลังมือ
เอาคือว่ามีสายไฟบ่เอาสอดกันหนีเลยป่ะ
สายไฟผม
จับเวลาเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์จับเวลา
ครับเตรียมกันข้างแล้ว
ใครมาขึ้นว่าปั้นที่ยังเป็นในสูจับเวลา
<laughs> โอ้ยบ่กี่ฝายุ่มต่ำนึงเว้ย ฝนก็สิตก
เอ้าเบิ่งไฟก่อนเด้อ เนี่ยมาคนนี้มันเป็นเสี่ยว
ให้ได้นุกปากห่าง
นี่นะครับแนวสอดครับ
เอาไปไกลๆ
เฮ้ยถอยออกมา
สายสอดสันแห้งเลย
แว่นใส่ได้อยู่เดียว
ไทยบ่ไทยบ่ได้มันต้องสตาร์ทเครื่อง นี่กว้างบ่
ใส่หมอแบบ
นี่ดีมาแบบ
พี่หัวแบบ
มันบ่ถึงเลยนี่
มันบ่ถึง เอาอัน
เอามันบ่ได้เห็นอย่างนั้นมันถอดเอาซื่อน่ะ
มันบ่มีไฟที่เรา
เอายังไม่ยังไม่ยัง
ยังไม่ไกลเด้อถอยลงนะ
ยังไม่มา โอ้ยอลังการพี่น้องเลย
ถอยลงมา ถอยหลังมาว่ะ
ไม่กู
ถอยแล้วว่ะ
พอ
ถึงบ่
สิไม่สิไม่กูสิไม่ยังมาบัด
ระวังเอาตีนเอา
บ่ถึง
หนึ่งสอง ถึงบ่บาดนี่
ปัญหามันแตกนี่พี่น้องถึงอยู่ปัญหามันแตก
เออมันแตกมันใส่ขึ้นเทิงหมดดอก
ไปไปไปเบิ่ง
บ่ปิดทางไว้
เอาสตาร์ทสตาร์ทรถ
เดี๋ยวเอาให้ดีๆให้ดีเอาไปควงมาเองว่ะ
ไปควงมาเห็นหยัง
โอ้ยเห็น
เปิดหมอแม่ไผ เออไอ้ควงมีอยู่ไอ้ควงมีอยู่
ปัญหามันแตกดิ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ไม่แล้วนะครับ
จับเวลาเลย
ลูกชาย
เดี๋ยวจะฝ่าเด้อ
3 2 1ไป
ไป ลุกขึ้น
<laughs>
ข้าขาได้บาดนี่ ยังได้ผาข้าอยู่
นี่ เฮ็ดไหมล่ะ
มันแดงแมบไม่ได้ป่ะคันนี่
ยังแดงเนี่ย
ไปดิ
ชนวนสองครับชนวนสอง
220พร้อมส่งเด้อ
220พร้อมส่ง
พร้อมส่ง220ประกันให้160คืน ถ้าบ่ได้160ทักมาเดี๋ยวส่งขึ้นคืน
มีบางเข้มพร้อม
ดูซ้าย เอาเดี๋ยว เอา พอแล้ว 1 2ไป
นับเนี่ย เป็นน้ำหยังคะเนี่ย
เอามันมีจอบ้าง
เอาใส่เลย
เป็นไง
โอ้ยไก่พูด เอานับเนี่ย 3 2 1ไป
ไป
ออด
ไปแล้วไปแล้วไปจากกับไปแล้ว
โอ้ยของกี่ฟ้าใช่ไหมพี่ <coughs> ปาดถู โอ้ยดำคือเรือ แน่เบาแน่เบาดำคือเรือน่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่เห็นอยู่ ยังเห็นอยู่นะครับ
มันลงมาที่นี่ละ
หมุนมาเลย
ครับยังเห็นอยู่
กล้องมากล้องมาต้องมา
อันนี้ หางบอกคือหัวผ้าหมุนน่ะ
จะหางหัวหาง
หัว
ลมจีแห้งโจ
หัว
ลมมันแห้งลมไหนอยู่ควันอยู่ควันบ่
นี่
โอ้แบบเร็วเลยว่ะ
นี่เดี๋ยวเพิ่งมองแต่ว่าลอยประมาณลอยเอาหางลง
70 พัน70 พัน โอ้ยทวงมาได้ดิ
อันนี้หาง
นี่นี่
บัง
นี่เรามาต่ำเลย
เออหางคันเบ็ดตัวนี่
บังมันบ่มี
แมงหน้าไม่ตึง
หน้าข่อย
หน้าไม่ตึง
โอ้ยลงเร็วแห้ง
อยู่ในเบื้องด้วยครับ
หางลงหางลง
เอาหางลง
ล
ลงแล้ว
เสียบเลยบานนี่
เท่าไหร่108นั่นขนาดหมดหางไม่ได้ทวง108อีหลีว่าแล้ว
ไปแล้วนะครับบางหันนี่สนใจสั่งเลยครับคนนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ครับ
บ่ได้ทวงหาง108
บ่ได้ทวงหางได้108ครับ นี่นะครับ
220พร้อมส่งด้วยครับ ถ้าบ่ถึง106อะทวงหางได้ถ้าบ่ถึง106นั่นเข้ม
ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ครับ